ประเทศไต้หวันกลับมีการสนับสนุนประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งด้วยการรับประทานอาหารกลางวันเป็นซูชิที่นำเข้าวัตถุดิบจากญี่ปุ่นซึ่งเป็นการตอบสนองต่อการขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นในประเด็นไต้หวันที่เกิดจากการสั่งห้ามนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นโดยจีน นายไล่ ชิง-เต๋อผู้นำไต้หวันประธานาธิบดีไต้หวันได้โพสต์ภาพขณะรับประทานซูชิมื้อกลางวันลงในบัญชีโซเชียลมีเดียของตนซึ่งเป็นซูชิปลาหางเหลืองจากจังหวัดคาโกชิมะและหอยเชลล์จากเกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่น นายไล่ ชิง-เต๋อยังโพสต์ข้อความเดียวกันทั้งในบัญชี Facebook Instagram และยังโพสต์ข้อความเดียวกันเป็นภาษาญี่ปุ่นในบัญชี X ของตนว่าอาหารกลางวันวันนี้คือซูชิและซุปมิโซะ ก่อนหน้านี้รัฐบาลไต้หวันที่ปฏิเสธข้ออ้างอำนาจอธิปไตยของรัฐบาลจีนเคยเผชิญกับการถูกจีนสั่งห้ามนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นซึ่งไต้หวันระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกดดันของจีน เมื่อนานมาประเทศไต้หวันก็ได้สนับสนุนญี่ปุ่นในการรักษาเสถียรภาพของสถานการณ์และยับยั้งพฤติกรรมอันธพาลของคอมมิวนิสต์จีนอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อถึงข้อการขัดแย้งระหว่างจีนและญี่ปุ่นประเทศไต้หวันก็ได้เปิดเผยการสนับสนุนประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งด้วยการรับประทานอาหารกลางวันเป็นซูชิที่นำเข้าวัตถุดิบจากญี่ปุ่น เมื่อนานมาประเทศไต้หวันก็ได้เปิดเผยการสนับสนุนประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งด้วยการรับประทานอาหารกลางวันเป็นซูชิที่นำเข้าวัตถุดิบจากญี่ปุ่น เมื่อถึงข้อการขัดแย้งระหว่างจีนและญี่ปุ่นประเทศไต้หวันก็ได้เปิดเผยการสนับสนุนประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งด้วยการรับประทานอาหารกลางวันเป็นซูชิที่นำเข้าวัตถุดิบจากญี่ปุ่น